โอ้น้องสาวโต๊ะเพิ่นกำลังดังไฟพี่น้องเพิ่นสิต้มมีต้มหยังเนาะเจ้าตะละก้อย
ตันตู
เจ้าตะแกคือมานั่งอยู่นี่ชื่อซอยหยังวะมานั่งอยู่นี่เนาะ
ห้าดาวัน
สารวันไปใช่
มันยังสุกเลย
ปกติคือบ่บอกว่า
เอาดังได้ฮะเจ็บมือ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินต้มมีนำกันพี่น้องแซ่บๆนี่กินกุ้งกินกุ้งพี่น้องมามามาพี่น้องมาอ่ะก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยล่ะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้บ่าวผู้ไทยเดินทางมาหาน้องสาวโต๊ะอ่ากับทีมงานเบาไก่เนาะพี่น้องเพราะว่าทีมงานอ่าบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้มาสองคนก่อนพี่น้องมื้อนี้เดินทางมาหาน้องสาวโต๊ะเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นอ่าโอนเงินโอนคำให้น้องเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะก็มาเยี่ยมมายามน้องอ่าถามข่าวน้องเลยพี่น้องเป็นจังไดก็ไปติดตามชมกันพี่น้องเพราะว่าเบาไก่เพิ่นเข้าไปแล้วเห็นน้องเพิ่นกำลังตำตำหูกอยู่พี่น้องเอ้ยตำหูกตำสินนี่แหละก็บ่ฮู้กันว่าน้องตำสินหรือตำแพเนาะพี่น้องพา เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องโอ้ยมีแต่ขี้งัวขี้ควายเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้ามัดงัวมัดควายอยู่ในตารางเลยพี่น้องเอ้ยนี่เจ้าจะมัดไว้อย่างนี้เลยนี่ก็เป็นน้องเฮือนน้องสาวโต๊ะเนาะพี่น้องมีแต่มีแต่ทุ่งสาดเนาะอยู่ที่นี่เนาะมีแต่ทุ่งสาดมาเลยนี่วะ
ทุ่งสาดหลายประเทศ
อ๋อสบายดีบ่ไก่ว่าเจ้าคือเจ้าคือจ้องไก่แท้กับสาวโต๊ะเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้องเขาจักเฮ็ดอีหยังเฮ็ดงงงงอยแต่จังได๋
อืม โอ้เฮ็ดสินใหม่ตินี่
กำลังเริ่มแน่เลย
สบายดีน้อง
โดยสบายดี
ป๊อคืองามแต่ว่าดนแล้วบ่ได้มาคืองามแต่ว่าหุ่นก็ดีอีกพี่น้องป๊อสาวโต๊ะดี
แม่นบ่
นี่
อยู่เอ้ยมาบ่ไทย
งามงามพี่น้อง
เฮ็ดหยังนี่น้องโตเฮ็ดให้มันเป็นหยังอันนี้
น้องน้องสิตามสินบ่ตามแพนี่
ตำสิ
ตามสินน้องสินุ่งเองบ่
อืม
อ๋อตัวหาก็เริ่มวันนี้เนาะ
อืม
จักมื้อเลยเนาะน้องเฮ็ดนี่
สองมือ
สองมื้อนี่หาก็ได้หน่อยเดียวโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง
มันยากเลยบ่ไทยมันยาก มันสิสานฝ่ายสอดฝ่ายมันเป็นไง
ยังรถมาดอกสิแล้วนี่นะ ยังโดนเนาะ
จนแล้วเป็นพื้นหมดที่
อ๋อ
งามงาม
มันเป็นหยังมันหยุ่งกันบ่มันอีจังเฮ็ดให้มันเป็นหยังอันนี้นะ ชุบน้องภาษาชุบน้องว่าหยัง
แบ่งแบ่ง แบ่งแบ่งลายเนี่ยบ่แบ่งแบ่งไม้ลายอยู่ลุ่มมันบ่
อืม
อ๋อเขาเอิ้น
เออเก็บลายนี่เนาะ
อืม
เขาเอิ้นไม้ลายอันนี้เนาะ
เขาเก็บลายอันนี้คือ ตามได้ยิน คือแม่บ่าวไทยก็เคยเคยตำนี่เขาบอกเก็บลายเก็บลาย
เก็บลายแล้วก็นุ่งส่งลายพี่น้องกันมื้อนี้
คนลายใจ ลายใจอยู่บ่เนาะ
บ่บ่เคยไว้ใจ
บ่ บ่เคยลายใจมีแต่ลายแนวคิดซื่อๆ
หลายคนล่มซื่อๆติบ่เคยหลายใจแต่หลายคนล่มบ่
โธ่ พี่น้อง
บ่คนลงจัง
สาวใส่ส่งลาย แล้วก็เริ่มตำนะพี่น้อง
เก็บลายอันนี้เนาะ
บ่ได้ไปไสติมืดมื้อนี่นะ
บ่
สาวดาก็อยู่เฮือนบ่หรือว่าแนวใด
อยู่เรือน
อืม
ได้ว่าอยู่เฮือนเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
อยู่เฮือนเบิดติ
เออตกก็สิได้สิ้นพื้นหนึ่งเด้อนี่เด้อ มี
แต่ว่าเพิ่นว่าสิ ให้เพิ่นไปซื้อหมี่มาต้มหมี่
ซื้อมี
เพราะว่าดนแล้วบ่ได้กินหมี่ต้มหมี่
บ่าวไทยว่าบ่อยากมีอยากมาม่า
อยากมาม่า โอ้พี่น้องเอ้ย
อ่าเก็บลายเพื่อสิแล้วเนาะ
ให้น้องสาวโตะเพิ่นขึ้นไปต้มหมี่แล้วก็ให้น้องเพิ่นไปซื้อ
ต้องได้คัดกันไปกันมาเนาะจังได๋เนาะ
เอิ้นสาวดาวันมา มานำก็ได้ติ
ได้
อย่าว่าเราคาเวียกแล้วก็อย่าก็ว่าเราคาเวียกถ้าเราบ่คาเวียกก็มีแต่
บ่
เอากินแต่เฮาแล้วก็มีแต่ ให้เราเฮ็ดเวียก
เออเฮ็ดเวียกแล้วก็จังว่ากัน
เฮ็ดเวียกแล้วก็จัง
เสืออบผิวบ่นี่น้องโตะ
เจาะ
เสืออบผิวหรือคนอบผิว
อ๋อตำสินพี่น้องเอ้ย
พักผ่อนซ้ำบ่ได้พักคือเฮาว่าเนาะบ่ไทยเนาะ
แม่นเฮ็ดตลอดนะ
พักผ่อนก็ต้องได้เฮ็ดตลอด
ต้องได้เจาะเจาะตลอด เอามาเจาะก็บ่ได้น้องเนาะ
อืม สินยังเขินบ่าวไทย
จังหวะเด้อนี่
น้องโตเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันถามมื้อหนึ่ง
ชิ้นหยังนี่น้องบ่แม่นบ่ชิ้นหมก
บ่แม่น
ชิ้นจก
จกก็บ่แม่นจก
อืมบ่ได้น้องจกอย่างนั้นมันจกนะ
สินสร้างกันแน่นอน ลักษณะเฮ็ดลายฝ่ายเดียวตัวนั้นจักตัวทางใดตัวทางทางใดหัวทางใดตีนน้องโต
อืม
มีตีน
ทางนี้ตีนเนาะ โอ้บ่นั้นหัวสปิน โอ้ ลวดลายบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
น้องก็เป็นเนาะเฮ็ดเนาะ แต่ว่าเอาผัวได้แล้วพี่น้องเอ้ยซำนี้
ตำมาแล้วยันบ่มีผ้ามีแพรไปให้แม่ย่าเด้
แม่นบ่น้องโตะ
ตำไปหลายๆ ยันเจ้าหน้าที่บ่ได้ค่าดองก็บ่มีของมีแพรเพิ่นว่า
คือมานั่งอยู่นี่ ชื่อซอยหยังวะ มานั่งอยู่นี่เนาะ
พาดาวัน
ถ้าละวันไปไส
ไปซื้อหมี่
ซื้อมี ก็เบิ่งแต่งตัวสิไปซื้อมีพี่น้องงามงาม ท่าน้องสารวันบ่
แม่น
อืม สิต้มมีบ่สู่สู่อ้ายกินน่ะ อืม หาผักมาใส่เด้อ มีบ่ผัก
พักอีหยัง
ผักมีผักบงผักหยังบ่
พักอีหยังครับไปเก็บมื้อนั้นอยู่สวนน่ะ
ผักนัก ผักนางเลิศก็ได้
อีหยังก็ผักกาดจองเขาเอิ้นหยัง
กันจองฮะ
อนันดา
อีหยังสุ อารอนนาเออ
นันอนันดา มาพี่น้องเว้ยทีมงานมื้อนี้สิได้กินต้มมีแล้วพี่น้องเว้ย
เมนูพิเศษได้
แม่น ว่ามื้อนี้ทีมงานเฮาบ่ได้เอาอาหารการกินมาแล้วก็สิได้กินต้มมีละ
อื ม
แซ่บๆเด้อ
น้องเพิ่นมาถ่าน้องนวัดพี่น้อง
โอ้
โอ้ส่งคู่อีกแล้วเบาใช่เว้ย
สารวัน ส่งก็ส่งครูอีก
คือบ่ใส่บ่สุดก็เป็นลายน้ำพายเลย สบายดีนะว่า หน้าพับมันเบิ่น ส่งคู่พี่น้องเอ้ย
เจอเราไป
บันส่วนน้อง
โอ้ยสวัสดีบันสวย
บันส่วนปลาคือขาวแต่ว่า ไปพระ
แป้งหนา
ใช้ไปเลยสิน้องไปซื้อมีบ่
โอ้
อ๋อไปช่วยสิถ่าอยู่นะช่วยนะ
มื้อนี้เป็นผู้สาวส่งลาย
สาวลายใจ ลายลายแต่ส่งแต่ว่าบ่ได้ลายใจพี่น้อง
ลายเดียวก็มาลายโลดพี่น้องเอ้ย
อืม น้องเพิ่นไปซื้อมีพี่น้องเว้ย กะทีมงานสิได้ถ่าน้องมัน อ่าอยู่เฮือนน้องสาวโตะเนาะพี่น้องเนาะ
ขายหันขาเลย
อ๋อโตะพี่น้องเว้ยหานำสาวโตะกับน้องสาวเออ น้องสาวโตะกับน้องสาวตะวันนั่นแหละพี่น้อง บ่เห็นจักห่านอยู่ไสพี่น้องเว้ยหาเลาะเบิ่งห่านค้าเนาะพี่น้อง
ดูนะ
ฮะ
ครับ
อยู่ไส เขาเจ้าไปก่อนพี่น้องเว้ยบ่เห็นเขาเจ้าห่านจักอยู่ไสเนาะ ห่านขายเครื่องอยู่ในเขตชนบทพี่น้อง บ่แม่นเขาเจ้าขายอยู่ในเฮือนเลยบ่จักเนาะ
จะลายแบบนั้นเลย
จะลายมันขายอยู่ในเฮือนเลยบ่มีห่าน อ้าวบ่เห็นว่ะเออห่านนี่บ่จัก
ต้องใช้หาดไป
อืมๆๆ
โอ้เสื้อหลังไรก็มีแต่ขาวใหม่เนาะเราใช่เนาะต้องเขาเนาะ
แม่นแม่น แดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว คือบ่เห็นเนาะ แม่นอีก
อยู่ไหนนะ
อ๋อนี่บ่ห่านขานะ อ๋อแม่นนี่มา บ่เห็นพี่น้องเอ้ยน้องสาวโตะน้องสาวตะวัน โอ้บ่แม่นอ้าวบ่แม่นเนาะคนนี้บ่ เอ้าวันนี้ก็แม่นผู้สาวนี่เนาะ ผู้สาววันนี้นะ เออ สาวยังได้นี่ซื้อยังก่อนนี่ ฮะ
ผู้สาว ผู้สาวบ่จักซื้อตัวเองบ่
ใช้ยาสูบนั่นได้หรือบ่อืม พอบ่ อืมห้ามฆ่าพี่น้องขายอยู่เฮือนเลยเนาะ
ใช่เบิ่งเป็นแนวไหน
ขายอยู่เฮือนเลยเนาะเนาะ
เออ
อืมอืมอืมห้ามฆ่า
อันนี้โอ้แม่ค้าอันนี้เนาะ เครื่องเจ้าบ่
อืม
โอ้ขายอยู่ในเรือนเลยพี่น้องเอากระเป๋ากระป๋องจุดเบิ่งเข้าไปเบิ่งในบัดนี้
ห้ามฆ่านะครับลายเนาะ อืม ห้ามฆ่าพี่น้อง ใครอยากมาซื้อก็มาซื้อได้เนาะเออแต่มาซื้อผู้ชายนี่มาซื้อบ่ได้ซื้อแต่เครื่องแล้วซื้อได้โอ้ตัวน้องสาวโตกับน้องสาวตะวันห้านค้าก็เป็นแบบนี้นะพี่น้องอยู่ในเขตชนบทเนาะอืมได้ยังน้อง
มี
มีชิลองบ่กินบ่น่ะน้ำอยู่นี่มีบ่น้ำเย็นๆกินบ่ไปเอาไหมไปเอา
เป็นวัดบ่คือตันนัง
ไปเอาติกินเป๊ปซี่ไปตามไปอย่ามาน้องกินเป๊ปซี่ช่วยกิน
ยังอยู่เสียเงินนะ
น้องอย่างสิเดี๋ยวมาไปเอารถ
จักทงมีนะบ่น้องนะว่า
เยอะต่อ
จักทงมีนะได้บ่
ใช้สาวในญาติเลย
ใน
โอ้ในในใน
สาวใน
นี่นี่นี่
เออ
อ่ะเบิ้ง
ในมันนี่
งามเนาะชาวไหนเนาะ
อ่ะ ซื้อน้ำเป๊ปซอเป๊ปซี่มีบ่เอาเบิ้งน้ำสินึงสิหน่อยสิกินเอารถตัวเย็นๆเอารถเคี้ยวก็เอาแล้วแต่สิหน่อยสิกินอื
มีน้ำเขียว
เออนายแม่ค้านี่ประหยัดไฟอีนี่แม่ค้านี่
ม อืม
ไฟก็บ่เปิด
ได้บ่
ตุกเท่าไหร่นี่แม่ค้า
สองพันบ่
ตุกเช้า
เก้าพัน
เออคิดว่าสองพันซะเนาะ
อ๋อ สี่สิบบาทพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็ร้านค้าในชนบทเนาะบ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
เกือบว่ามีครบเลยนี่นะ
เนี่ยยาวนั่งยอนคืออะไร
ติดหนี้ก็ได้ไหมคะเด้อ
ติดไหนบ่ติดหนีไหนบ่บ่ได้
ติดหนี้ก่อนสิบพันถามเงินทอนไปหน่อย
มีพี่น้องโอ้
ตกสามพันโอ้เครื่องเพิ่นก็บ่หลายบ่ได้เนาะเครื่องเนาะ
เงินทอนก็ใส่ตู้เซฟพุ่นนะพี่น้อง
ใส่ตู้ตู้เซฟใหญ่เนาะ
ตู้เซฟพุ่นน่ะ
อ่ะน้องก็ได้กลับก่อน
โอ้ครับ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 นี่ครบสุดร้านค้าเลยเนาะ
กลับก่อนพี่น้องเอ้ยพ่อแล้วบ่มันตัวมีฮะมีฮะพ่ออยู่บ่ฮะพ่อบ่อย่าว่าบ่พ่อเอาอีกเอาอีกจักสี่ห้าห่อนี่พอดีเลย
บ่มีผักใส่บ่
มีผักบ่
ฮะ
ไปหาผักใส่เด้อมีเอาผักนางเลิศใส่ก็ได้
ผักนางเลิศกับผักอีหยังผักบงผักบงบ่มีบ่ของน้าว่า
ผัก ผักหอมเปรย์ก็ได้ผักหอมเปรย์ก็ได้ย่างย่างชีไว้ที่ห่อนเด้อ
บ่มี มีผักหยังไงอยู่บ้านน้องมีแต่ผักเหม็นบ่
ห้าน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 ขายเครื่องชุดน้องนี่มีแบบนี้เนาะ
ห้านเดียวเบิดเบิดในบ้านนี่เออแต่ว่าห้านนี่ครบสุดกว่าเนาะมีต้มมีพี่น้องเอ้ย
อืม บ่มีอาหารพี่น้องมันกินต้มมีไปเนาะ กามื้อนี้ถ่ายแบบ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแบบ อ่าชมวิวไปนิดนึงพี่น้องเว้ย ในหมู่บ้านของอ่าน้องสาวโตะและน้องสาวดาวันเนาะพี่น้อง มากินต้มมีพี่น้องเว้ย หิวข้าวมื้อนี้เดินทางมาไกลพี่น้องบ่ได้ซื้ออาหารมา หิวข้าวเลย
ลองลองมากินอาหารธรรมชาติ
แม่น
น่าเป็นโต๊ะ
เออพี่น้องเอ้ย
ยาสูบนะคือ
มันบ่มีผักพี่น้องเอ้ย
ซื้อหมกคือ
มันบ่มีผักแล้วก็ได้เอาผักนางเลิศเนาะมาใส่ต้มมีสิใส่ต้มมีตินี่น้อง
แม่น
อืม ผักนางเลิศแล้วก็อ่า ผักคะเนาะสิใส่
ซุมน้องเอิ้นพักยังสูบเนาะ บัดสลอด
บัสโลดติ สลอดหรือสลอดน้อง
ตลอด
สลอดสลอด
สลอด
อืม
สลอด
เออ เอาไปใช้ต้มมีเพิ่นว่า
เดี๋ยว บัสลอดบ่
ใส่ใส่บ่ผักผักอันนี้นี่ผักส้มนี่ส้มนี่
นี่นี่ นี่เนาะ
แซ่บเพื่อกันนะส้มนี่นะ
ผักคะ
ผักคะผักส้มภาษาไทยบ่ ซุมน้องผักเนาซุมน้องว่าเนาะ
อืม
มันคือบ้านตัวนี้เนาะตัวนอน เก็บผักคะใส่ต้มมีพี่น้องเว้ย
ใส่หลายคือ
ใส่ผักนะน้อง เอ่อตัว โอ้ สิกินต้มมีพี่น้องเว้ย ก็สิได้ อ่าไปกินอยู่เฮือนน้องสาวโต๊ะพี่น้อง ไป
ย่านแต่เหยียบระเบิดเขาตัวนั้น ตอนนั้นมันบ่ได้มาว่างที่แถวนี้
โอ้ น้องสาวโต๊ะเพิ่นกำลังดังไฟพี่น้องเว้ยเพิ่น สิต้มมีต้มหยังเนาะ เจ้าตะละก้อย
ตันตู
เจ้าตะแก เออ ตั้งติดไฟพี่น้องเว้ยเพิ่นสิต้มมีเนาะ
อืม
โอ้น้องสาวดาวัน น้องสาวดาแล้วก็น้องสาวโต๊ะพี่น้องเว้ยเพิ่น สิ ต้มมี
ต้มมีต้มมี
เออตัวพี่น้องเว้ย ล้างถ้วยล้างบวง สิกินต้มมีก็ ยากเนาะ ล้างถ้วยล้างบวงอีกพี่น้องเว้ย
น้องเมืองมาใช้เมืองนี่
สามสี่สาวพี่น้อง
มาในเฮือนเขาเมืองบ่ ก็ไปในต้มไม้ อ๋อไปเฮ็ดหยังหาผู้บ่าว เออ
มีผักไอ้สัตว์คือบ่ใส่ผัก
น้ำน้ำร้อนเลยบ่
แยดเลยเด้อเจาะบัตรได้
ในบัตรกี่จุดเดียว
กิน
บ่ให้มันมีอยาก
ล้างล้าง บ่ใส่มีก่อนเท่านั้น
มีก่อนให้มีอยากชุบก่อนอยากใส่
แล้วล้างล้างล้างอืม ผักผักอะไรผักหอมเปรย์บ่มีบ่
เบิ้งบ่
ผักหอมเปรย์มีบ่น้องเมือง
เบิ้งผักหอม
ไปอีกผักหอมเปรย์ติ
ผักยังชุบน้องกันผักหอมเปรย์
โอ้บัดงอบ่
บัดบัดอันนางอ
กับ
เอ็ดอะบ่อย
อ่าสองสามนี่ ผีเลิกตบมีเนาะลายเลยเนาะ
ต้มให้หมู
ต้มให้หมูเนาะ ต้มให้หมูกินเนาะอืมลายลายเลยเนาะ
ยากยาก
หมูตัวเองกินนี่เนาะ
ว่าตัวเอง
กำลังสิเป็นหมูเลย
ตัวเองแหละเป็นหมูก่อนหมู เป็นหมูก่อนหมู อะไรอ่ะ
จักห่อวันนี้มันเจ็ดห่อบ่
สิบ
สิบห่อ บ่น้ำน้อยโพด
ดี
เออใส่รถ
ดีนำจังหน่อย
ก็ตัวเป็นเอาไว้ ใส่แจ่วมีใส่มีแจ่ว เครื่องปรุงใส่ตำลังพี่น้อง
แม่มาให้มันแสบเนาะ
คือบ่ซีมมังกรใส่แล้วก็ซีมน้ำแล้วแค่มันเค็มมันจางเลย
บ่ซิมเลยบ่
บ่
เขาใส่ร้ายเลยมันเกินนะ
บ่บ่ใส่รถ
ฮะ
ใส่รถบ่เคยมันนั่นบ่จางบ่เคยมีแต่มันจางนั่นแหละ ใส่บ่รถแจ่ว
มากกว่าสิเอาบัวคน ไม่ใส่
เอามือนะจับคนรถเอามือ
เอาไอจับไหมมา
จับรถมือ
ไออยากจับเลยไออยากคนเอาให้ไอคนจ้ะ เอามือรถ ไปอยากกินก่อน
บ่ฮอตัว
หอมเลย
ลูกโดดใส่ลายอยู่
เลย
ลายอยู่
หอมเลยจ้ะ
ใส่เบิดใส่เบิด มันสิเปื่อยเลย
เอาเนี่ยได้นะ
มาใส่ใส่ใส่
ลืมเลย
เจอยาห่อเจอยาห่อ
มังจ่วยเลย
เจอยาห่อ
เฮ็ดอย่างกะซอยกัน
เนาะ เป็นผัวเป็นเมียเป็นผัวเป็นเมียก็ต้องช่วยกันเนาะ
แม่น
ผู้ได้ผู้นึงเฮ็ดบ่ได้บ่
ฮะ
ผู้ได้ผู้นึงเฮ็ดบ่ได้
ต้องช่วยกันเนาะเนาะ
ช่วยกัน
ต้องพร้อมเพรียงกันเนาะ
พร้อมเพียงให้มาก
นี่ จื้อไว้เด้อจื้อไว้เด้อ
แพงกัน โอ้ถึงมือเจ้า
ก็ต้องพี่น้องเอ้ยรอรุ่น ถ้ากินนำกันพี่น้องเอ้ย
มันยังสุกเลย
ปกติคือบ่บอกว่า
ฮะ เจ็บมือ
อ่าหอน
อืม
เนาะ
หอนแห้งหอนแห้ง
ว่าจะเราเนี่ย
ต้มมีพี่น้อง
ชุบน้องก็กินตลอดว่าต้มมีนี่
กิน กิน
อาทิตย์หนึ่งกินจักเทื่อเอา
ทีหนึ่งประมาณ
เจ็ดเทื่อเพราะว่า
ทีหนึ่งเจ็ดเสือ พี่นำออกวะ ถ้วย
มันหัวตี
ถ้วย ถ้วยหัวบ่
เดี๋ยวถอกเส้นนี้ก็ได้ถอก
เอเอเอตะกี้เอตะกี้
ถอกเส้นนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยว
ล่างไป
โอ้หัวแล้วนี่
เออมันแตก
มันแตกแล้ว เราเอาถ้วยฮิตนั่นแหละถ้วยเล็กนั่นมาใส่มันจังมันห่อน
เจอละเจออย่าง
ถ้วยหัวเนาะ
เจอยังจัง
น้ำ น้ำเหียปัดปัดนี่พี่น้อง
ไปยา
จูบเลยแตงเลยอยู่นั่นก็
บ่ไปเลยบัง
ใจใจ
อันนั้นแล้วแซ่บนะจักเปื่อยหรือบ่เปื่อยอยู่
เปื่อยตี
ย่านว่าแบบไฟล้นซื่อๆนี่บ่แห้งนะ
ไหนเลย
อย่ามันใส่รถ
ให้กินบัตร
นะพี่น้องเอ้ยเจ้าน้อยกินข้าวกินน้ำบ่แม่นกินข้าวกินน้ำเจ้าน้อยกินต้มมี
กินต้มมีน้ำกันเนาะ
กินมา
มาเด้อพี่น้องเว้ยนี่กำลังตักพี่น้องเว้ยผู้ใดอยากกะเอิ้น เอฟ ซี มากินน้ำแน่
มาเด้อ เอฟ ซี มากินตรงมีน้ำกัน
นี่ แซ่บๆสีมือ น้องสาวโต๊ะพี่น้องเว้ย
อ๋อ สารวันเลย
กับน้องสาวดาวันแล้วก็น้องสาวเมือง
อ้อมตะกันบอก
โอ้ ใส่รถเออสองถ้วย จงไว้ให้นั่นไว้อยู่หมอ อ๋อตัวพี่น้องเว้ยมาเด้อพ่อพี่น้อง
ไป
ผักเนาะ
จุอายอยากกินกุ้งกัน
อืม
กินกุ้งได้นี่แซ่บท้องป้า
มามามาพี่น้องมา มาเมืองเอิ้น เอฟ ซี มากินน้ำแน่
นี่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 
มาเด้อเอฟ
กุ้งมาหลายๆนี่เอา
ซีมากินมีน้ำกันเด้อ
มากินต้มมีน้ำกันเด้อ
กินตะมีน้ำกันเด้อ
สาหร่ายได้นี่เนี่ย
เอฟ ซี
ก็ตัวเจ้าขึ้นได้ถ้วยน้อยแท้ โอ้มาลังมาเด้อ
น้ำซุปไป
อืม
สาหร่ายได้ป่ะผู้ไทย
อ๋อตรงพักไอ้ยังนี่
สาหร่าย
สลาย
สาหร่ายทะเล
อืม อ๋อคำใหญ่ๆพี่น้อง โอ้
อืม
อ๋อตัว สุดยอดเลยพี่น้องเว้ย ผมมีกุ้งพร้อม อันนี้กุ้งนะพี่น้องซื้อมาแต่เวียดนามนะพี่น้องเว้ย
เอ้ยมาเนี่ย
มันหนักน้ำทะเลเข้มผลมันมันอยากจ่อย
แม่นแม่นโอ้ปอ
กินมาได้จี๊บบานั่นเนี่ย
พี่น้องเว้ย แซ่บๆกินกับสาวๆอยู่ในเขตชนบท เออได้แล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ
เออจ้างเพิ่ม แล้วละ
แซ่บเหมือนกันเนาะใบนี้เนาะ
เดี๋ยวเป็นตามนะ
แซ่บไหม มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ กินต้มมีนำกันพี่น้อง แซ่บๆนี่กินกุ้งกินกุ้งพี่น้อง มามามาพี่น้องมา อืม สุดยอด อ่ะพี่น้องเว้ย
บักเพชรคือเป็นน้ำนี่เลย
ขออนุญาตกินก่อนพี่น้องเว้ย โอ้ ผักผักคะอีกแล้วพี่น้องเว้ยโอ้
กลางมัน อันนี้ก็
ผัก
สาหร่ายทะเล
ผักในผักผสมนะพี่น้องเว้ยใส่มีนี่แซ่บๆแบบนี้ล่ะ ต้มมั่วเลยบ่แม่นต้มมี ขออนุญาตกินก่อนพี่น้องเว้ย ว้าต้องพี่น้องเว้ยแต่ละคนก็อิ่มเลยเนาะพี่น้อง โอ้บ่ไก่ยกถ้วยพี่น้องล้างถ้วยพี่น้องกินให้เบิดซื่อ
อนามัยถวย
ๆกินให้มันเบิดพี่น้องเว้ยเพราะว่ายังอยู่ในหม้อยังลายอยู่แต่ว่า กินให้มันเบิดซื่อๆ เปิดมาดูน้องยังลายบ่ใช่ เอฟ ซี บ่ขี้ตัวอีกผมป้า
สิพอปะ
ยังลายสิบห่อพี่น้อง งานนี่เต็มที่
กินหลาย
ชุดนี้เลี้ยงมีก่อนพี่น้องพุ่นนะ
ปลา
บ่ต้องล้างหม้อถ้วยนี่ อ่าต้องพี่น้องเว้ย ก็ กินมีก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเว้ยมาเยี่ยมมายามน้องแล้วก็ พาน้องกินต้มหมอกต้มมีนี่ละ ฟังเบิ่งน้องๆเพิ่นว่าตอนแลงเพิ่นว่าสิพาทีมงานไปอาบน้ำพี่น้องเว้ย คลิปนี้ก็ บ่าวไทยสิขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ
เขาซื้อรถใหม่ปะ
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดยังไงเฮ็ดเทื่อนเลย
เฮงๆรวยๆเนาะบ๊ายบายแน่น้องดา บ๊ายบาย เจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง